ดูหน่อย
ข้างหน้ามีเกิดใครมีปืนเล็งยิงสิ
ไหนอะ โอ้ประชันความแม่น
อืม ตายยัง
โอเคได้แล้วได้แล้ว คุมยากเหมือนกัน AK เนี่ย ต้องคุมมันต้องกดปืนลงหน่อยนึง
โอ้ยใครมาบดรถฉัน
Airdrop's coming.
โอ้โหไอ้เจ้าโอ๊ต
เปลี่ยนคันหน่อย
ชนดะเลยอะ
โอเค
The revived flight will arrive in 1 minute.
เราจะไปริเวอร์ทาวน์อ้าวอ้าวอ้าวขวางทางทำไม
Airdrop has
เออเออนู่นนู่นนู่นไอ airdrop อยู่ข้างหน้าเลยแล้วป่ะ
โอเค
ยังทันไหมถ้าจะไป
ซิ่งกับรถหกล้อครับ <laughs> เรามาติด สะดุดหิน หินเบอเริ่มเลย
พี่เคยเป็นไหมเราขับไม่รู้สะดุดอะไรที่ถนนแบบมันหยุดเนี่ยอยู่ดีมันหยุด
ตรงไหลทางอ่ะเป็นบ่อย
เออใช่ไหมใช่ไหมเออ
ว่างๆอ่ะมันสะดุดอะไรก็ไม่รู้
ใช่พี่
เฮ้ยรถมารถมา
มีคน
รถมารถมาใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มา
ยังไงมันก็ต้องเป็นของเรา
เนี่ยพี่ผมเอาแล้ว
Friendly canine unit
มีพอมาพี่ ระวังนะ รถก็มา ข้างหน้าเลยรถ เอาพี่ไปไหนละ
อยู่ไหนอะเราอะ ยิงฮอไปเลยยิงฮอไปเลยยิงฮอไปเลยเจ๊จะขับบน
นี่ผมอยู่ตรงนี้พี่ อ๋อโอเคโอเค
ขับบน
Enemy vehicle's nearly done for. Cover me. Reloading.
จะพังแล้วพี่
The airdrop's coming.
เอาสีม่วง
ระวังนะมี
ช่วยสีม่วงกัน
โดนทนายตรงนี้น็อกหนึ่งตรงนี้น็อกหนึ่งนะ
กี่ตัวกี่ตัว
โดนทนายละ
Teammate has been killed.
โอเคโอเค
Get the dog tags and help them return to the battle.
พี่ไปช่วยเลยก็ได้เดี๋ยวผมตามไป
Get the dog tags.
ทำมัน
ช่วยแล้วค่ะช่วยแล้ว
มีกี่ตัว มีกี่ตัว
มันมีทนายนะตรงหมู่บ้านหรือว่าทางตรงบันไดสะพานอะ
โอ้โหเยอะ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 ไม่ไปเลย
Dog tag scanned successfully.
ไป เอา ไปพี่ไปต่อ
Return to the battle the next revive flight. Airdrop has been delivered.
ข้างหน้าโดดเอา
Revive flight will arrive in 1 minute.
ไหนไหนเดี๋ยวเจ๊ยังไม่ดูแผนที่เลย
แต่ว่ามีคนหรือเปล่าไม่รู้นะ
ตรงไหน ตรงโซนน้ำแข็ง
ใช่ใช่ตัวน้ำแข็ง
ชนไม่ได้มีอิฐ เฮ้ยมีคนเก็บแล้ว
คนเอามีคนเอาแล้ว ฮะ
มีคนเก็บ
ไปเลยก็ได้พี่ผ่านกัน เอาไปเอาลูกอื่น
ลูกไหนวะหาพิกัดก่อน
เนี่ยมันจอดรอเรามันจอดรอเราแล้วเมื่อกี้ นี่ไหม
ข้างบนข้างบน
ตรงไหน
Is on the revived flight.
คนก็ได้คนก็ได้
The airdrop's coming.
ข้างบนก็ได้ แล้วแต่ที่เลย มันรอเราอยู่ข้างบนอ่ะไอ้ฝั่งนู้นระวังให้ดีพี่ โอ้โหจะไปเอาเหมือนกัน เอาไปเอาลูกอื่น พอมาเออไปแล้ว
Enemy vehicles nearly done for.
เอาลูกนี้ก็มีคนเก็บ
Airdrop has been delivered.
เพิ่งเก็บไปเมื่อกี้นี่
เอาเลย
มีรถมีรถ
ไปเลยก็ได้พี่
ไม่ทัน
ไหนๆก็มาแล้ว
เอ้า อยากลุยใช่ไหม ที่ใส่ล่ะ
นี่พี่ผมรอตรงนี้นะ
อ๋ออยู่ตรงนี้เองใช่ไหมเฮ้ยใครโดดปะใครโดด <laughs> ตกใจหมด
ตกใจหมดโอ้โห
เฮ้ยข้างหน้ามีข้างหน้ามี
ใจหมดเลย
Engaging the enemy.
มี
The revived flight will arrive in 1 minute.
Change your mag, cover me.
นี่มีใครเอา AK ไหม AK น้ำแข็งมาเอาได้
ไปเต็มแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมขับอีกคันหนึ่งไป
เก็บกล่องก่อน เดี๋ยวให้ เก็บไม่มี
The airdrop's coming.
เบอร์สามอยู่ไหนเบอร์สามอยู่นอกวง
ไปเดี๋ยวผมตามหลังไปก่อนเลย
Airdrop has been delivered. Chip terminal is almost ready.
เราจะอยู่บนเขา อันหนาวเหน็บ
The safe zone is collapsing.
อืม
เราจะอยู่บนยอดเขา
โอ้
วาง airstrike ลงเนาะ
อืมนั่นเลยปุ้มเดียวรู้ อยู่แถวนี้ก่อนไหมรอวง
พี่ตัด เทปเก่ายังไม่เจอวันที่เราชนกันน่ะแล้วก็ศัตรูไม่เห็นพี่พี่อยู่ในรถน่ะ จำได้ไหมบิ๊ก้
โอ
ไม่รู้ตอนไหนจำไม่ได้แล้ว
จำ พี่ต้องย้อนดูแล้วล่ะใช่ไหม
เออใช่เพราะว่าพี่ทยอยตัดย้อนหลังอยู่เรื่อยๆอยู่
อ๋อตัดแบบ
Airdrop
ไอ้ช็อตสำคัญสำคัญใช่ไหมอ่ะ
อ้าวเฮ้ยไปช่วยเพื่อนกัน
Your teammate
ไปช่วยไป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 
เพื่อน โอ้
ขับไปคนละคันก็ได้พี่
ไปไปไปใช่ใช่
จะปวดมันหน่อย
ไปเป็นแก๊ง อย่าเพิ่งน้อยใจนะ เจ้าดิ่ง เอา ตายแล้วพอท่าน
Revived flight arrive in 1
พอท่าน <laughs> น้อยใจไปแล้ว
Airdrop has been delivered.
น่าจะทำงานหรอกผมว่าพี่กลับ โอ้ โหไกลเลย
ไม่ทันละ อยู่ใน train station วงจะอยู่ใน train station
ใช่ใช่ใช่ ไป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  เอาโหลดเอาไหม ต่อไปเอาโหลดเอานะ
โอเค
เดี๋ยวค่อยตามไป เอาอีกลูกหนึ่ง
The airdrop's coming.
Airdrop has been delivered.
มีคนมีคน
อยู่ไหนวะลูกเมื่อกี้ อ๋อกำลังจะลง
น็อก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 ละยิงรถเลยยิงรถเลยยิงรถเลย ตาย
ยิงอะไรกัน
มีรถมามีรถมา
The revived flight will arrive in 1 minute.
มีคนอีกใช่ไหม
EMP drone is ready. Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Engaging the enemies. Change your mag. Cover me. Reloading. Enemy down.
ตายไหม
ตายตายตาย
สวยเออ
เฮ้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
ข้างหน้ามี ข้างหลังมีข้างหลังมี
Down to the last five teams.
ระวังรถด้วย
เหลือห้าทีม สุดท้ายเหลือห้าทีมสุดท้าย
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight
โอเค
เดี๋ยวรอเจ้าโอ๊ตลงมาตรงนี้
arrives.
เอาวิ่งไปแล้ว
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปรอเจ้าโอ๊ตลงมาก่อน
ได้ได้ได้ไม่เรา มีรถนะเวียนเวียนอยู่ เจมส์ยิงรถเลย
The airdrop's coming.
โอ้โห
Reloading.
โอ้โหชนไกลเลยอ่ะ
มันขี่ให้เราหมดกระสุนได้เฉย
Airdrop has been delivered.
เฮ้ยมาชนเจ้
ระวังมันชนนะ ระวังชนระวังชน
Friendly canine unit incoming.
มาเลย ลงที่เดิมเจ้า
The last revived flight will arrive.
โอ๊ตรีบเก็บของ ระวังลูก
EMP drone is ready.
บอลหมาเด้อ
อืมนู่นนู่นนู่นอยู่บนอยู่บน
มันเกิดใหม่ตัวหนึ่งหรือเปล่านี่ เห็นแวบ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า มันเกิดมา
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เอ้าตรงนี้ตรงนี้น็อกแล้วน็อกแล้วจะน็อกแล้ว โอ้โหวิ่งเร็วตรงนี้
ๆอยู่ตรงไหนจ๊ะ
Friendly canine unit incoming.
Reloading, cover me.
เอ้า
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
โดน แล้ว โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตสามคนเลย
เอ้าหลุดเฉย
อะไรนะหลุดเหรอ
ใช่ใช่ใช่
Engaging the enemies.
สู้สู้สู้เหลือนิดเดียว หลุดเฉย
Friendly canine unit incoming.
ถอยเข้า ก่อน
Enemy eliminated.
โอ๊ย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 
แอบพี่แอบแอบ มันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว
โอ๊ย
เออ
เติมเกาะอยู่ไง โอ๊ยจัดการ
มันเดินมาแล้วเมื่อกี้ หลุดเมื่อกี้โอ้พลาดเลย
นึกว่าเป็นอะไร
เนี่ยผมยืนนิ่งเลยยิง
เออ
บางทีมันหลุดนะ
มันเลยได้ใจ
แล้วมันแล้วแต่อารมณ์มัน
เออ
ตั้งแต่อัปเดตมาเนี่ยหลุดบ่อยนิดนึง
Airdrop
เดี๋ยวมันก็ไม่หลุดมันปกติมันก็เป็นแบบนี้
incoming.
ให้มันยิงกันก่อนก็ได้โอ๊ตแล้ว
Chip terminal is almost ready.
เรา รอที่หนึ่ง
Airdrop has been delivered.
ยังไงยังไงยังไงอย่าเพิ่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 งใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่เห็นหรอ มาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วขึ้นมา
มันนอน เอ้ย
Safe zone collapsed.
มันก็ยิงเหมือนกันข้างล่างในที่ห้า